สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับอ่ะมาอีกแล้วครับ อ่ะอยู่กับช่องเดชา รถฮ้างครับ พามาชม Kawasaki Leo SRX 6 Speed คันนี้ แม่ เป็นตัวพิเศษนะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษ PDK หรือ ที่เขาเรียกกันว่าเสื้อทองนั่นเองนะครับ เสื้อทอง เอามาดู เจาะจงไปเลยแล้วกันนะครับ เอา พิเศษเสื้อทอง PDK มาถึง เอกลักษณ์ของเขาก็คือการสะบัดซ้าย แม่ ของเดิมนะของคาวาซากิเลยนะเนี่ยนะครับนี่คาวาซากิเลย นะ โอ้โห เดิมติดรถเดิมจ๋าติดรถเลยครับพี่น้องใช้งานได้จริงนะครับนี่ใช้งานได้จริงนะครับ มาดูรอบคันกันก่อน ตามนี้ครับไมล์เป็นไมล์เดิมเลยนะ ไมล์เดิมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เปิดไฟเพื่อไฟโชว์หมดนะครับ ไฟโชว์หมด นี่ครับตามนี้เลยครับ ตุ้มแฮนด์สวิตช์ไฟ สูงต่ำกระพริบโชค ไฟเลี้ยวแต่ ใช้ได้เต็มระบบนะครับ ประกับคลัตช์ยังสวยอยู่เลยครับนิ่มๆเลย นิ่มๆเลยครับ เบรกใช้ได้นิ่มๆเหมือนกันครับโอ้ รถคันนี้บอกเลยว่า หลุดมาได้ไงครับหลุดมาถึงมือผมได้ไง <laughs> เอาเห็นสภาพแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าซื้อแน่นอนซื้อเข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้ หายากนะครับหายากเอกลักษณ์เดิมแบบนี้หายากครับ แถมเป็นตัว PDK ด้วยนะครับ ชุดสีนะครับชุดสีเป็นชุดสีเดิมแท้นะครับ ย้ำชุดสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับไม่มีการเปลี่ยนอะไรมานะครับ กันตกมีเก็บสีมาหน่อยนะครับเป็นสีดำตรงนี้ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายแท้หมดนะครับของแท้หมด ชุดสีฝั่งขวาสวยหูยึดไม่มีแตกนะครับ สวยมาก เนี่ยมีล็อกเจาะล็อกตรงนี้นิดนึงครับเสียเลยแต่ไม่เป็นไรครับพวกนี้เดี๋ยว ผมกำลังจะเบิกฝั่งซ้ายอยู่แล้วครับเดี๋ยวมีฝั่งขวาผมก็เบิกฝั่งขวาด้วยนะครับ ของมือสองแท้นี่แหละนะครับ หน้ากากสวยบังโคลนสวย ข้างหน้าสวยมากนะครับไฟสวยมาก นะ เนี่ยผมให้ชี้จุดนะ ที่มันแตกเนี่ยตรงนี้นะครับว่าผมจะเบิกอยู่แล้วนะครับเบิกของมือสองแต่เป็นสีนี้เลยนะครับติ๊กเกอร์นี้เลย นะครับ ติ๊กเกอร์นี้เลย สวิงอาร์มเปลี่ยนมาครับ เป็นมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นของอะไรอ่ะ ของสตาร์ป่ะลีโอสตาร์ป่ะ ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะ มัน ผมว่าน่าจะเป็นของลีโอสตาร์นะ แต่ของเขานี่จะเป็น arm ใหญ่ arm ใหญ่สีทองแต่เป็น arm ใหญ่นะครับ แต่ผมว่า สวย นะครับสวยไปอีกแบบหนึ่ง ใส่ได้ตรงรุ่นนะครับ หรือว่า FC ท่านใด มีข้อมูลเด็ดนะครับมีข้อมูลใหม่ว่า ตรงนี้เนี่ย arm ตัวนี้เป็นของรุ่นไหนนะครับลองทักผมมาหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับเอา มาดูครับ ล้อหลังล้อหน้า 1.4 DID แท้ Japan สวยๆสีสด สีสดยังสวยอยู่นะครับเป็นยาง M35 นะครับ M35 หลัง 250 หน้า 225 นะครับ เอาท่อ PDK ปลายเดิม ท่อ PDK ปลายเดิมนะครับ ไม่รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่า น่าเก็บครับปั๊มเดิมปั๊มหน้าเดิมหลังเดิมนะ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ แต่ผม ก็ขายอยู่ดีแหละครับนะฮะก็เห็น FC ก็คอมเมนต์เข้ามาบ้างว่าขายเถอะครับโน่นนี่นั่น รถ ขายได้ขาย อะไรประมาณนี้แหละนะครับผม เจอมาเยอะนะครับก็ไม่เป็นไรครับ อยู่แล้วแต่ FC เลยนะครับคอมเมนต์อะไรมาก็ไม่เป็นไรยอมรับฟังนะครับยินดีรับฟังนะ ยินดีรับฟัง ไม่ รถพร้อมใช้งานรถคันนี้ ฝากตากล้องแป๊บนึงเดี๋ยวสตาร์ทให้เครื่องให้FC ดูนะ สวัสดี FC ครับ ฝากมาดูนี่นะครับเดชา รถฮ้างครับ เดี๋ยวขับให้ดู ไฟออกทุกจุดนะไฟลงไฟเลี้ยว ออกหมดเลย สวิตช์ off run ตัวนี้ใช้ได้ เครื่องนิ่งๆเลย Off run ใช้ได้นะครับ ดึกแล้ว <laughs> มันมืดครับ ตามนี้เลยครับผิวพรรณรถนะกล้องมาดูใกล้ๆนะครับคันสตาร์ทแท้เดิม พวกนี้เดิมหมดครับเดิมหมด ชุดสีด้านหน้าเนี่ยครับตามอายุนะครับ มีรอยเรียกรอยอะไร รอยไอเนี้ย รอยน้ำมันเบรกนะครับนิดหน่อยๆไม่เป็นไรแค่นี้เรายังชอบความเดิมอยู่ครับเราไม่ทำสีนะครับ มาตากล้องมา อุปกรณ์เดิมสวยครับคันนี้ สวยมาก นี่นะครับ PDK เดิมเลยนะครับเดิมเลย โค้งก็เดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะ สีเดิม สวยมาก ท่อ PDK นะแปะ PDK อยู่นะ เนี่ยถ้าได้ปลาย PDK นี่ผมว่าโอ้โหแบบเสียงแบบใสมากนะครับ โช้คเปลี่ยนมาแล้ว โช้คเปลี่ยนมาแล้ว เป็นคล้ายๆโช้คเดิมครับคล้ายๆโช้คเดิม ไม่ จะอธิบายยังไงครับก็ ตีเป็นว่า รถพร้อมใช้นะครับคันนี้รถพร้อมใช้ ผมเปิดราคา เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาไม่อยากขายแล้วกันนะครับ ราคาไม่อยากขายแล้วกันนะครับถ้า FC ท่านใดสนใจหรือเห็นที่ผมลงคลิปไปนะครับ คันนี้มีเล่มเอกสารมีเล่มกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ ผมโอนให้นะครับผมโอนให้จัดการโอนให้ทั้งหมดนะครับ ผมเอาอยู่ที่ ราคาไม่อยากขายนะ ผมเอาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ ถ้าใครถูกใจหรือว่าไปหาได้ถูกกว่านี้นะครับ ก็ลองดูครับแต่ผมตั้งราคาว่าผมไม่อยากขายนะครับไม่อยากขายถ้าขายได้ก็ขายนะครับ 25,000 นะครับ 25,000 รวมจดทะเบียนให้นะครับ รวมจดทะเบียนให้ แต่ทะเบียนผมบอกได้เลยว่าผมการันตีได้ทะเบียนแน่นอนนะครับแต่ทะเบียนอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเราไปจดใหม่นะครับ เราไปจดใหม่ เอา คันนี้ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เข้าจดทะเบียนได้เลยไฟลงไฟเลี้ยวแต่ดังเนี่ยขาดกระจกอย่างเดียวผมไม่มีกระจกนะครับ เอา ตามนี้ครับ 0988297767 นะครับ 25,000 บาทรวมจดทะเบียนให้นะครับ รวมจดทะเบียนให้ถ้าไม่จดทะเบียน 23,000 บาทนะครับ 23,000 นะครับ เราไปจดเองนะ ลดมา 2,000 นะครับ เอา 25,000 รวมจดทะเบียน ถ้าไม่จดทะเบียน 23,000 บาทนะครับ ราคาไม่อยากขายนะ ไม่ต้องดราม่ากันนะครับพี่น้อง ถ้าหาได้สภาพสวยกว่านี้ ก็ ไม่เป็นไรครับแต่ผมมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้คันหนึ่งสำหรับเจ้า Kawasaki Leo SRX 6 Speed นี่ครับ ย้ำรถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้ เอาคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ